เราอยากเป็นศิลปินแต่เราไม่รู้ว่ามันจะได้เป็นจริงหรือเปล่า เพราะว่าคำว่าศิลปินมันอยู่ไกลตัวแล้วก็อยู่สูงมากๆมันเป็นสิ่งที่ยากมากที่แบบจะเรียกตัวเองว่าศิลปินหรือคนอื่นเรียกเราว่าศิลปินยอมรับเราจริงๆ
ก็คือเจลเต้นมาเรื่อยๆ เต้นจนแบบจนได้รางวัลจนเป็นตัวแทนประเทศไทย จนเป็นทุกอย่าง เวลาใครถามอะไรหรือว่าเวลาเราถามตัวเองว่าเราชอบอะไร มันมีแค่คำว่าศิลปินมาโดยตลอด ซึ่งบางทีเราไม่รู้ตัวเลยว่ามันเกิดขึ้นตอนไหน รู้ตัวอีกทีนึงนะทุกวันนี้ทำมาอย่างเดียวทำมาตลอดเลย ก็คือการที่จะทำไงก็ได้ให้เป็นศิลปิน
เห็นไอดอลหลายคนที่เขาได้ขึ้นเวทีมีความสุขมีรอยยิ้มจากแฟนคลับเลยครับเราก็อยากมีแฟนคลับบ้างอยากเข้ามาในวงการบ้างก็มีความฝันอยากจะเป็นศิลปินและก็นักแสดงที่เก่งครับ
ผมพอ yes indeed ครับผมตอนนี้เรียนอยู่มหาวิทยาลัยหอการค้าครับผม
สวัสดีครับผมเจเลอร์กิติมุกจันชื่นครับผมคณะนิเทศศาสตร์ก็ปัจจุบันนะครับผมเจลอยู่ปีที่2ครับผมแล้วก็ตอนนี้เป็นศิลปินอยู่วง Laz 1 ครับผมสังกัด One Music ครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายอินทัศน์กุลมัสสุวรรณนะครับชื่อเล่นชื่ออินครับผมตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่ชั้นปีที่1คณะบัญชีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ
เกิดมาผมก็แบบอยู่กับดนตรีเลย คือพ่อแม่ผมเป็นนักดนตรีอยู่แล้ว คือเราจะได้ยินเสียงเพลงได้ยินอะไรเงี้ยทุกวัน คือเขาจะเปิดบ้างหรือเขาไปซ้อมไปเล่นอะไรเงี้ย เราก็จะชอบอยู่แล้ว แต่ว่าไม่เคยเรียนดนตรี เพราะว่าแม่ไม่ส่งเรียน เขามีความเชื่อที่ว่าแบบถ้าเกิดเราอยากจะทำได้หรืออยากจะเป็นอย่างที่เราคิดไว้คือเราต้องฝึกฝนเองแล้วก็พยายามขึ้นมาเอง แล้วพอเราทำขึ้นมาให้เขาเห็นได้สักพักหนึ่งเนี่ย เขาเริ่มส่งเราไปเรียน เราเรียนได้ระดับหนึ่งแหละ เราก็เลยเอาที่เรารู้ระดับนั้นอะมาฝึกต่อดู YouTube นู่นนี่นั่นทำให้เราแบบเริ่มทำได้
ตอนเด็กเนี่ยเราไม่มีความฝันอะไรเลยที่จะเป็นอะไรเลย แค่อยากใช้ชีวิตสนุกไปวันๆแบบอยากเล่นของเล่น อยากเล่นกับเพื่อน แต่ว่าเราเริ่มอยากทำอะไรสักอย่างเพื่อพัฒนาตัวเองด้วยแล้วเหมือนแบบว่ามันก็เริ่มมีความชอบเกิดขึ้นมา ตอนนั้นที่เจอยังไม่แน่ใจว่าตัวเองชอบหรือเปล่า แค่อยากลองทำก็คือการเต้น เราทำมันอยู่ซ้ำๆวนอยู่ซ้ำๆทุกวันมันกลายเป็นแบบถ้าวันนี้เราไม่ได้เต้นวันนั้นอะแปลกแล้ววันนั้นรู้สึกไม่ดีแล้ว
จริงๆก็มีความฝันตั้งแต่เด็กๆเลยครับผมคือผมเนี่ยชอบแนวการร้องเพลงแล้วก็การแสดงอยู่แล้วครับถามว่าเครียดไหมจริงๆก็ไม่เครียดครับเพราะว่ามีแรงสนับสนุนจากพ่อแม่อยู่แล้วถ้าลูกตั้งใจทำอะไรลูกทำได้อยู่แล้วถ้าสมมติฝันอะไรก็ต้องไปให้สุดในทางนั้นผมก็เชื่อว่าตัวเองสามารถทำได้ครับ
หลังจากที่เจลเต้น cover มาสักพักเนี่ยเราไปแข่งมาหลายที่มากเลย มันเริ่มมีจุดตันตรงที่แบบแล้วเราจะไปทำอะไรต่อ ก็มีความคิดผุดขึ้นมาในหัวอีกอย่างหนึ่งว่าศิลปินที่เราชอบคนที่เราชอบเขาร้องเพลงเขาเต้นได้ แล้วทำไมเราจะทำไม่ได้ ก็เลยเริ่มฝึกจากร้องการแรปเขียนเพลงนิดๆหน่อยๆเริ่มหารายการที่ไปออดิชั่น
เมื่อก่อนเลิกเรียนครับผมเราแบกเครื่องกันไปเราใช้ลำโพงแบบไม่ได้มีคุณภาพเลยเราก็เล่นกันได้เล่นกันไปสักพักหนึ่งก็เริ่มมีฐานแฟนคลับติดตามจาก IG พอเริ่มมีฐานแฟนคลับปั๊บเราก็ได้โอกาสจากทางสยามพอเป็นตอนเย็นปั๊บวันศุกร์สุดสัปดาห์คือมันเกิดกันเป็นแบบคนมุงเยอะแบบเยอะมากเราไม่ได้คาดหวังว่าสยามแตกหรือจะเป็นกระแสอะไรงั้นเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันว่ะสุดยอดว่ะอะไรแบบต้องเล่นแบบทิ้งทุกอย่างเลยคือเล่นไปให้สุดให้คน enjoy กับเราทุกคนคือก็ร้องตามแล้วก็ enjoy ไปกับพวกเรา
เริ่มเข้าวงการจริงๆตอนอายุ 18 ครับผมก็หางาน cast มาเรื่อยๆครับจริงๆก็มีความกังวลอยู่บ้างครับเพราะว่าเราไม่แน่ใจเลยว่า จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้มันแบบว่ามันจะไปถึงที่เราฝันไหมอะไรเงี้ยครับอาจจะเป็นญาติๆอะไรเงี้ยครับที่เขาบอกว่าแบบมันไม่มั่นคงหรือเปล่าแบบหางานที่มันมั่นคงดีกว่าไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเขารู้สึกว่างานนี้มันเป็นงานที่แบบว่าอาจจะแบบไม่ยั่งยืนมากอะไรเงี้ยครับอาจจะอยู่ได้ไม่นาน ตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรื่องเกี่ยวกับการเรียนอยู่แล้ว คืออยากทำอะไรที่contrast กับงานตัวเอง ความฝันหนึ่งคือผมอยากเป็นแบบว่า audit อะไรเงี้ยครับ ก็เลยมาเลือกเรียนบัญชีนี่แหละครับ เพราะว่าบัญชีมันเป็นสิ่งที่ผมชอบ คือผมชอบตัวเลขด้วย และผมก็ชอบงานแสดงด้วย อาชีพในวงการบันเทิงเป็นอาชีพที่อาจจะไม่ได้ยืนยาวมาก แต่ว่าการเรียนบัญชีมันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีครับสำหรับอาชีพในอนาคตนะครับ อย่างเช่นผมทำงานในวงการบันเทิงใช่ไหมครับ บัญชีก็สามารถเอาเวลา manage พวกรายได้ที่เข้ามาหาเรา แล้วก็ต้องจัดทำบัญชีว่าเราต้อง invest ตรงไหน ว่าเราต้องเก็บยังไง แล้วรู้สึกว่าบัญชีหอการค้าสามารถ support ความฝันผมได้
เรียนไปด้วยกับเล่นดนตรีไปด้วยใช่ไหมฮะสำหรับผมวิชาที่ผมเรียนคือมันเป็นนิเทศอยู่แล้ว สิ่งตรงเนี้ยมันเอาไปใช้จริงได้ในสิ่งที่ผมทำงาน แล้วก็ทางมหาลัยคือเขาช่วยทางด้านการแบ่งเวลาครับสมมุติถ้าผมมีงานเช้าวันเนี้ยผมมีคาบเรียนเนี่ยเขาจะโยกไปวันอื่น หรือให้ไปอยู่ตอนเย็น
ก็มีอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆในเรื่องของเวลาเรียนเราที่เราไม่สามารถมาเรียนได้บ่อยๆเนื่องจากงานที่มันมีค่อนข้างเยอะแทบจะทุกวัน แต่ว่าก็ไม่เชิงราบรื่นมาก <laughs> เพราะก็ยังต้องตามงานอะไรอยู่ยังมีความเหนื่อยอยู่บ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันด้วยหลักสูตรที่มันมีความยืดหยุ่นมากๆ ก็เลยสามารถทำให้เราแบบไปต่อได้
อย่างถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเรียนแล้วมันเครียดเกินไปใช่ไหมที่นี่ก็จะมีแม้กระทั่งห้องดูหนัง Netflix นู่นนี่นั่น ห้องซ้อมดนตรีกระจกให้น้องๆ หรือพี่ๆ มาเต้น cover dance คือไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนคือมีกิจกรรมให้เราทำตลอดสำหรับคนที่อยากจะแบบโชว์หรือออกมาทำแต่ว่าไม่มีพื้นที่ข้างนอกเนี่ยก็สามารถมาเล่นได้ มหาลัยเขาก็จะมีคอนเสิร์ตอยู่ตลอด ก็อาจจะเอาพี่ๆในชมรมหรือคนที่สนใจเนี่ยก็มาเล่นในเวทีคอนเสิร์ตเดียวกับพี่ๆศิลปินที่มา ก็เปรียบเสมือนผมตอนแรกๆที่พื้นที่ในประเทศไทยน้อยมาก แต่ว่าเราก็ ขอเขาแล้วเขาก็ให้โอกาสเรา
ผมรู้สึกว่าการศึกษามันคือเอาไว้ในการหางาน หรือว่ามันเป็นตัวการันตีว่าเอ้ยเรามีความรู้อย่างใดอย่างหนึ่งที่เรา มันเป็นเฉพาะทางของเราที่เราจะเอาไว้ต่อยอดในอนาคตได้ คนเราก็ควรจะเรียนไปด้วย แล้วก็ทำความฝันไปด้วย ผมรู้สึกว่ามันสามารถ balance กันทั้งคู่ได้ครับ
การเป็นศิลปินควบคู่กับการเรียนไปด้วยเนี่ยเจลคิดว่ามันดีมากๆเลย เพราะว่าสิ่งต่างๆที่เราเรียนมาก็สามารถเอามารวบรวมเอามา adapt ใช้กับสิ่งที่เราทำงานอยู่ได้สำหรับเส้นทางต่างๆของเจลนะครับผมมันก็จะไม่สามารถสำเร็จได้เลยถ้าขาดคนรอบตัวที่ดี ขาดความพยายามความเป็นตัวเองไป อยากให้ทุกคนเนี่ยครับผม follow your dream ครับผม
เส้นทางของผมคือที่มันสำเร็จได้แค่เรากล้าและมีความเชื่อไม่ว่าใครจะพูดยังไงก็เชื่อตัวเองดีที่สุด ถ้ามันไม่ดีจริงหรือว่าสิ่งที่คนอื่นคอมเมนต์หรืออะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่เรามองแล้วมันเป็นเรื่องจริงเราแค่ปรับปรุง แต่ถ้ามันไม่ได้เป็นเรื่องจริง หรือเขาทำเพื่อให้เรารู้สึกน้อยใจในตัวเองหรืออะไรเงี้ยเราปล่อยผ่านได้เลยครับทำให้มันเต็มที่ที่สุดแล้วก็เต็มที่กับทุกๆวันครับ